น็อกไอสัตว์ แค่ผมจำได้ว่าเราเข้ามาตั้งแต่เออช่วงแรกๆของช่องพี่เลยใช่ไหม ขึ้นก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ จากสี่คนห้าคน ตอนนี้กลายเป็นยี่สิบกว่าคนอะ อีกหน่อยเป้าหมายต่อไปช่องเราถึงพันซับนะ <coughs> โควิดครับน้อง
เวลาเล่นแล้วใส่แมสด้วยโควิดอะ
ๆไม่โอ้โหไม่มีปืนอีกไอ้เหี้ย ขวย คุณนี่ดวงอะไร น็อกไอสัตว์ เอ ช เค เอส ก็เฟี้ยวได้ เอ ช เค เอส ก็เฟี้ยวได้ เอช เค เอส ก็เฟี้ยวได้ ไม่มีปืนออโต้ นิ้วกูนี่แหละมาโค เออ ได้ เอ็ม โฟร์ ละ โอ้ยโอ้ยหลังเข้า โอ้ย โอ้ย เหี้ย โอเค ตายอีกหนึ่ง เราขอเล่นจริงจังกัน ใช่ใช่ ชอบปั่นประสาทพี่ <laughs> อันอันนี้ผมไม่เถียง อันนี้ผมไม่เถียง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ขอตั้งใจเล่นกันนะ แต่สิ่งที่ช่องเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงก็คือคอมเมนต์น้อยเหมือนเดิม สี่คิวแล้วครับน้องๆ ตายต้องได้ที่หนึ่งครับ challenge เรายังไม่จบสิ้น เดี๋ยวเข้าวงดีกว่านะ เหลือสิบแปดคนจะแชมป์ไหมวะตอนนี้ เรามี challenge กับพี่เมย์อยู่นะ ถ้าเราแชมป์นางจะยอมเรา เตรียมใจไว้เถอะเธอ ตานี้แหละ
ไม่จริง
เราจะผิดคำสัญญาเธอ
ไม่ผิดพูดเล่น
บอกเลยช่องเราอะ ทุกคนอะชอบคอนเทนต์นี้เธอแกล้งเธอ สามร้อยกว่านัดกูเอามาทำไมก็ส่วนโหเอามาถมที่เลยจังหวะเนี้ย เฮ้ยเหลือไม่ถึงสิบคนมีโอกาสแชมป์ไหมเนี่ยเธอตาเนี้ย
ไม่รู้ดิ
ไม่ได้มุกคนเนี้ยอันนี้มีโอกาสแชมป์จริงต้องตั้งใจได้แล้วคุณผู้ชม ตัวผมเองนะไม่ใช่พี่อ๋ออ๋อ ผมจำไม่ได้ครับบางอัน แต่จำได้ว่าแค่เราเคยเข้าปั่นพี่มาก่อน อันนี้จำได้แม่น มาดูตรงนี้มีของอะไรบ้าง เหลือสี่คน สี่คนนี้ไม่รวมเรานะ ได้ยินเสียงปืนละ คาแน่เลย <coughs> ไอ้นั่นไงนั่นไง เอ้ยโดน ไปไหนแล้ววะ โอ้ยมันเห็นกู โอ้ยโอ้ย มันเหลือสี่ตัวครบเลยเนี่ยโอ้โหมีโอกาสไม่ได้ หายได้ไง เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเรา มี เอ ดับเบิลยู ต้องใส่อะ เออเข้าหัวไปดิ เออน็อกไป มา โอ้ยไอ้เหี้ยเข้าหัว ชุบหน่อยเพื่อน ไม่ได้แชมป์แน่เลยอะ นิดเดียวเองอะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้กูไม่ได้แชมป์อย่างนั้นนิดเดียวเอง โอ้ยเหี้ยล่มบักเฉย สัตว์มาดิ ไม่ต้องเล่นไอ้บอทเหี้ย เหี้ยโคตรสายเลย ปืนเหี้ย เรื่องขอเล่นก่อนแล้วกัน เฟซห้องค่อยตอบ จริงจังเกมมิ่งนะครับผม อุ้ยอ้าวโดนไอโซน คนบาปชิบหายเลยกู <coughs> คนบาปชิบหายเลยเฮีย ไปพิมพ์บอกชื่อมันด้วยในห้องอะ
อืมเขาคัดลอกเรียบร้อยแล้ว
คัดลอกของใครไปอะ
คัดลอกของเธออะฉันพันละฉันทำละ
ทำไมต้องคัดลอกของเขาเนี่ย
ก็จะพิมพ์ให้ไง น้ำตาเต็มเลยไม่น่าพูดเรื่องนี้เลยโห
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นกูแล้วไอ้สัตว์
แต่ตอนที่เธอเรียนเรื่องเราตอนมอต้นเขาอะเธอไม่ได้โคตรสงสารเขาเลย
น็อกไปไอ้สัตว์
เขาเป็นคนที่หกของห้อง
แล้วเหลืออีกสิบสี่คนตอนนี้หวังว่าเราจะได้แชมป์ หวังและหวังเป็นอย่างยิ่ง เราได้สิบคนนะไม่รวมเรา เราจะต้องแชมป์ตานี้ <coughs> ห้าคิวนะทุกคน <coughs> บอกเลยแต่วันเกิดเธอเขาจะพยายามทำเซอร์ไพรส์เธอให้ได้ แล้วเขามีของเซอร์ไพรส์แน่
ไม่มีทาง ไม่มีทาง เขาจะมีมาเสียน้ำตาในกับการเซอร์ไพรส์แน่นอน
เดี๋ยวก็รู้ว่าเสียไม่เสียแป๊บนึง
หรือ หรือเปล่า
ขอเงียบแป๊บเดียวได้ไหมอย่างอนนะ ข้างหน้ามีคน
อืม
ของแต่งมึงอย่างเหี้ยเลย วันนี้คุมปืนไม่นิ่งเลยวะกู ยังไม่น็อกเฉย แอบเลาะเข้าวงเนียนๆเข้าวงก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุบ โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยเฮียเอ้ย แม่งมุมกูอย่างเฮียเลย โอ้โห
โทษทีเป็นคนดีโดดโดดไม่เนียน
เราจะไม่ได้แชมป์เลยใช่ไหมวันนี้
เด็กไป คิดเป็นคนใส่ๆซื่อๆ เปิดอันนี้คือชิบหายเลยเพื่อนเลยเนี่ย ทำไมจะต่อยเขาล่ะนอนนอกบ้านนะ
อ๋อเปล่ากำกำหมัดว่าจะให้หมัดสักทีหนึ่งไง
ให้บัตรใคร
<laughs> ให้หมัดเธออะ อุตส่าห์เป็นคนดีนะ
นอนนอกบ้านโอเค
ขอโทษครับ เฮ้ยเราได้อักเราต้อง ได้แชมป์แล้วตาเนี้ย มาชุบเพื่อนก่อนเราเป็นคนดี สวย โหเราเนี่ย ของจริง อยากจะให้กูตื่นขนาดนั้นอะ
หกโมงเช้า
Enemies ahead!
เหลือตัวเดียว แชมป์แล้วเว้ย คอนเทนต์เราสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเพิ่งประมาทไปอ่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ บอกแล้วตอนนี้มันต้องแชมป์ เออ แชมป์ ดึงหน้าหน่อยนะ อืม สีหน้าของผู้ชนะอ่ะ อืม อยากรู้ป่ะเขาจะให้ทำอะไร
ทำอะไร
ก่อนเขาออก stream มาจัดมาเซ่
ฮะ อะไร
คอนเขาออก stream
ทำไมทำไมต้องทำสี
จนกว่าเขาจะ บอกพอใจ เร็ว จัดมาหน่อยสิ
เขิน
หรือจะให้เปิดกล้องด้วย
ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
งั้นก็ยอมมาซะดี
จะ จะอ้อนยังไงดีอะ พี่ Arm ค่ะ
ๆ บอกอ้อนแล้วก็บอกรักออก stream มา จัดมา
พี่ Arm ค่ะหนูรักพี่ Arm นะ
จ้ะ ไม่เป็นไรรู้อยู่แล้ว
นะ นะคะนะนะนะ นะคะพี่ Arm
อืม ไปนะ challenge นี้เราก็สำเร็จไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเราสำเร็จลุล่วงไป